สวัสดีค่ะ โมนาพาแซ่บ by โมนาค่ะ วันนี้โมนาพากินอะไร โมนาเขาเรียกอะไรผัดหมี่โคราชจ้า ทำเองขอใช้มือเนาะ ชอบใช้มือดีกว่าเนาะ ชิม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 ผัดหมี่โคราช ชอบรสชาตินี้ หวานๆหน่อยๆเปรี้ยวๆเนาะ ผัดหมี่โคราช พอกินแล้วอร่อย อร่อย หามาพูด น้ำจิ้มซีฟู้ด ต่อเลยจ้าผัดหมี่โคราชแซ่บๆจ้ะ ผัดหมี่โคราชอร่อยๆ ผัดหมี่สองกรัม ได้พออิ่มอยู่ ผัดใส่เต้าเจี้ยวด้วย เรียก ชมคลิปโมนาจบแล้ว ชมคลิปกินผัดหมี่โคราชจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ มีความสุขมากๆ เด้อ ขอบคุณ FC ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ